นี่ ไปกินกระตำบักฮุง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมันนี่มาพอแม่ Nid อยู่ป่าจ้าพี่น้องป่ากระเทียมป่าจ้าพี่น้อง Wild garlic เด้อ อยู่ UK เด้อพี่น้อง เนื่องจากเมื่อวานแม่ Nid เห็นในเฟซบุ๊ก ของอันกลุ่มหาเก็บผักป่าของคนอังกฤษนะพี่น้องเขาเจ้าโพสต์ว่ากระเทียมป่าออกแล้ว แม่ Nid ก็เลยออกมาสำรวจเบิงว่าสิมีกระเทียมป่าให้เก็บบ่ ตอนนี้เขาก็กำลังขึ้นมาแล้วพี่น้อง เกิดเริ่มขึ้นมาแล้วเดี๋ยวตามมาเบิงมาเก็บนำกันเด้อจ้าพี่น้องว่า สิได้ซ้ำใด อาจจะได้ เบิงดีๆนะพี่น้อง เพราะว่า เขาเพิ่งจะโผล่ออกมาเดี๋ยวแม่ Nid เดี๋ยวตามมาเบิงนำกัน นี่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวสิเอาให้เบิง เจอฝรั่งตัวนี่ เขาก็บ่ได้ตัวดอกว่าเขาก็ ป่าที่เขาไปมันอาจจะหลายกว่านี้เนาะ งัดทั้งงัดเลยพี่น้อง นี่ นี่ ที่เลือกเอามีดตัวนี้มาเพราะว่า ความใหญ่กว่ากันเนาะพี่น้อง นี่ แต่ว่าถ้าเว้าถึงว่าเขาก็มาเร็ว จักหน่อยแน่ มาเร็วกว่าทุกปีอยู่ดอกพี่น้อง นี่เพิ่งจะต้น เดือนมกราเนาะ แต่เขาก็ออกมาปานนี้แล้ว ก็ถือว่ามาเร็ว เพราะว่าส่วนมากจะมาเดือน มีนา นี่ เดี๋ยวไปอีกจ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่งจะโผล่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ อึ๊บ นี่ ไปกินกับตำบักหุ่ง นี่หัวเขา หลายคนก็อาจสิคิดว่าเป็นหยังแม่ Nid คือบ่ใส่ถุงมือ มันบ่ถนัดพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวต้องคอยกดโทรศัพท์ปิด เฮ็ดวิดีโอนะพี่น้อง กดปิดกดเปิดตลอดก็เลยขี้คร้าน ก็เลยเอาแบบมือเพียวๆไปเลยดีกว่า นี่ นี่ เพิ่งสิขึ้นซ้ำนี่แหละพี่น้อง ก็เฮาก็มา ง่ายเอาหัวเขาออก เฮาเอาแต่ลำต้น นี่ขาวขาวจั๊วะ มื้อนี้เอาแค่ เอาอันบ่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่า <laughs> กว่าจะเก็บได้แต่ละ ยอด ไปต่อจ้า นี่เด้พี่น้องแม่นหมดเด้นี่ นี่ เพิ่งจะโผล่มาประมาณนี้ล่ะ นี่ นี่ เดี๋ยวเฮาก็สิเลือกเอาแต่ที่ว่ามีใบเขียวออกมาก่อน นี่จังสิ จังสิเฮาจังเอา นี่ นี่ สาเหตุที่เลือกมาป่านี่เพราะว่ามันนี่ คิดว่า เขาอยู่ติด คลองน้ำพี่น้องเขา ค่อนข้างสิ มาก่อน ก็เลยมาซองปลานี่พี่น้อง คือความชุ่มชื้นเขาอัน นี้ก็กันเดี๋ยวสิเปิดหญ้าให้เบิ่งนี่ เนี่ย ความชุ่มชื้นเขาได้อะพี่น้องเนี่ย หิมะประเทศเวลบ่มีจักหยดบ่มีจักก้อน ลืมเอาเสียมมาสูกเอาเนาะ เนี่ย ขาวๆนี่มันเหมือนเด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้วันที่17แล้วพี่น้องหวยออกมื้อนี้เด้ไผถือหวย บอ แล้วก็ FC แฟนคลับเพชรลำเพลินหรือ FC น้องต้อมนะ พากันซื้อตั๋วไปยังน้อซื้อบัตรกลุ่มปิดเขาไปเบิ่งน้อง ไปลุ้น ไปชมความสามารถของ น้องต้อมอยู่ไลฟ์สดกลุ่มปิดเพชรลำเพลินวันที่22เดือนนี้แล้วพี่น้อง เขาไปม่วนนำกัน ไปลุ้นกันว่าน้องสิร้องเพลงอีหยังเนาะพี่น้อง สิได้ร้องเพลงหยังแน่ บัตรกลุ่มปิดกัน199 บาทเด้อ นี่ ที่แม่ Nid เฮ็ดวิดีโออัน โปรโมทวิดีโอของ TikTok น้องต้อมมา เพื่อสิโปรโมท น้องต้อมและโปรโมทวงหมอลำเพชรลำเพลินเด้อพี่น้อง โปรโมทเพื่อสิให้ เชิญชวน คนเขากลุ่มปิดเนาะ ให้เขาไปฟังหมอลำไปเบิงหมอลำม่วนๆนำกันพี่น้อง อยากให้ FC เฮ็ด FC ผักป่าของแม่ Nid น่ะเปิดใจ เปิดใจ เบิงหมอลำน้องใหม่ ของวงการหมอลำเพลินพี่น้อง เพิ่นก็เป็นนั่น พี่เป็นน้องเป็นพี่ของอันบอสโจสาวหน่อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละพี่น้องแค่เพิ่นแยกตัวออกมาเฮ็ดวง เพื่อ สร้างอนาคตให้ลูกเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีลูก เพิ่นก็มีลูก เพิ่นก็อยากให้ ลูกเพิ่นอันนี้ มีวงเป็นของเจ้าของให้ลูกเพิ่นอนาคตลูกเพิ่นเนาะพี่น้อง ให้ลูกเพิ่นได้สานต่อ คือแม่สุภาพกับพ่อสงกรานต์เพิ่นนั่น เฮ็ดวงนั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็หนุ่มโจมาสานต่อนั่นแหละพี่น้อง ความรู้สึกเพิ่นก็คือกันนั่นล่ะ พอให้ นีโน่นี่นา แล้วก็น้องรถเมล์ แล้วก็ น้องแลกตาเพิ่น ได้มาสานต่อ ได้มีงานมีเงินเนาะพี่น้อง ผู้เฮาก็ ซอยสนับสนุนเท่าที่เฮาซอยได้เด้อพี่น้อง เขาไปซื้อบัตรกลุ่มปิดกัน เขาไปซื้อหลายๆอัน เพื่อสิ เบิ่งความสามารถน้องต้อมนำ ถ้ากระแสดีกระแสตอบรับหลายๆบ่แน่อนาคตน้องต้อม อาจจะได้มาอยู่เพชรลำเพลินก็ได้พี่น้องใครสิไปหูเนาะ ถ้ากระแสตอบรับกระแสเรียกร้องดี ตอนนี้ก็อยู่ที่พี่ๆน้องๆสิเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวแม่นี่สิเอาอันนี้ให้เบิ่งอัน หมายเลขการเข้าไปซื้อบัตรกลุ่มปิดเนาะพี่น้อง เดี๋ยว เข้าไปที่ ข้อความ ผู้ใดส่งอย่างมา เข้าไปที่ข้อความเนาะ นี่ เพจหมอลำเพชรลำเพลินเนาะนี่ เฮาแค่กดคำว่าซื้อบัตร เฮาไปแค่กดคำว่าซื้อบัตรเพิ่นก็สิส่ง นี่ข้อมูลการโอนเงินนี่พี่น้องนี่ ไลฟ์หมอลำเพชรลำเพลินบุญกลุ่มข้าวใหญ่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นรับเชิญน้องต้อมบัตรราคา199เลขที่บัญชี 1153585888 ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีอภิริดียุบลเนาเด้อพี่น้องนี่ เพราะแต่โอนเงินไปแล้วมันบ่เฮาก็แค่ กดส่งสลิป199 บาทแต่ส่วนมากคนสิโอนนั่นอหย่างก็200ละพี่น้องขี้ข้านทอน หรือผู้ใดสิมีกำลังทรัพย์สิเหมา2 บาท3 บาท4 บาท5 บาท10 บาทแล้วแต่กำลังของพี่น้องเนาะบัดนี้พอเฮาอันนี้ไปแล้วเฮาก็ส่งสลิปให้เพิ่น นี่คือส่งสลิปไปแล้วอันบ่เพิ่นก็สิ กะ อันนี้แล้วเพิ่นก็สิเอาอัน ให้กดเข้ากลุ่มเนาะเฮาก็กดเข้ากลุ่มแล้วพอเฮาเข้าแล้วมันบ่ พอเฮาเข้าก็คือว่าเฮาเข้าไปอันวิสิตกลุ่มเฮาก็กดเข้าไป นี่ แค่นี้ ก็เข้ากลุ่มได้แล้วพี่น้องง่ายๆเด้อพี่น้อง เนี่ยซอยกันซื้อบัตรสนับสนุนบัตรเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่แค่341คน เองเห็นบ่ผู้ใดเข้าไปแล้วเพิ่นก็สิเข้าไปรายงานตัว นี่ สนับสนุนน้องต้อมสนับสนุนเพชรลำเพลินและ นี่เต้อัธชัยนี่เสียงดี น้องไห้ปนัดดานี่ก็เสียงดีน้ำตาขูภูทับเบิกเต้กะ อัน เพลงอย่างอันกาบพ่อแลลูกแพ้รัก แล้วก็เพลงน้องไห้ น้ำตาขูภูทับเบิกแม่นี่ก็ร้องคาราโอเกะตลอดเด้อพี่น้อง เพลงของเพชรลำเพลินแม่ย่ำมันหมู่เพื่อน นี่น้องหนูบนเดี๋ยวก็สิมีซิงเกิลออกมาอีกเรื่อยๆเนาะ เนี่ยแม่นี่ก็ ร้องคาราโอเกะตลอดของเพชรลำเพลินล่ะ จนหมู่ แซว นี่อุ้ย <laughs> เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่เฮาก็ นี่ บ่ทันหลายพี่น้อง แต่ก็มาแล้วแมวล่า ขาว เอามีดจกลงไปจังซี่เลย นี่ อึ๊บ นี่เด้อจุ่มนี่เด้อ เอามีดจก นี่ จก งัดทางงัดนี่ จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ กระเทียมป่าเพิ่งออก ขาวขาว นี่ ขาวขาวอ่อนอัวรั่วนี่ เพิ่งจะเริ่มออกจ้าพี่น้อง ก็พอให้ได้เก็บพอได้ไปกินกับอันตำบักหุ่ง ไปแล้วพี่น้อง เมีย <laughs> เมียก้มๆเงยๆเขาบ่ทันหลายปานใดพี่น้องบ่ทันเยอะนะพี่น้อง จ้า ก้มๆเงยๆเมียปวดขา เดี๋ยวก็ก้มเดี๋ยวก็อันนี้มันบ่ทันว้าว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 แต่ว่าก็พอให้ได้เก็บไปกินอยู่จ้าพี่น้องจ้าพี่นี่คลิปนี้แม่นี่กะ มาซ้ำนี่ละพี่น้องมาเก็บกระเทียมป่าให้ FC อันกระเทียม ผักป่าและเห็ดป่าได้ชมเนาะแล้วก็มาเชิญชวน FC อันหมอลำเพชรลำเพลินกับ FC น้องต้อมอ่ะเขามาซื้อบัตรกลุ่มปิดเขาไปม่วนนำกันในวันที่22เดือนนี้นะพี่น้อง เขาไปเบิ่งอันความสามารถของน้องต้อมกันเนาะพี่น้องพี่คลิปนี้แม่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเต้งๆให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้ะบ๊ายบายอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดกันเด้อพี่น้อง199 บาทจ้าพี่น้องไปเบิ่งหมอลำนำกันจ้าสวัสดีจ้า